เอาเขา คนไทยเว้าผิดกันมันว่ามันซื่อนี้
โอ้
ไตโคมนี่ไปบุญนี่
ลงมาเบิ่งเขาบ่มีแล้วผิดกัน
เออ ลงมามาเบิ่งเข้าบ่มีเข้าหมด อ้าเนาะสิตายบ่ได้กินข้าวซ้ำ เว้าผิดกันก็ หนีไปบุญ ลงมามาด่ามึงมีบ่มีข้าวมีหยังแหละ
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจ แบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
กราบสบายดีนะ อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ เขามาชมคลิปวิดีวิดีโอของสาวนกเนาะ อ่าเฉพาะมื้อนี้เนาะทุกคน อ่า สาวลีได้ออกมาหาบ่าวบุญนำและสาวนก อีกแล้วเนาะ เพิ่นบอกว่า เขาจิหมดแล้ว เขาหมดแล้ว <laughs> เพิ่นก็ได้ออกมาเนาะ เวียกกะ วุ่นขนาดทุกคนเอ่ยกบตายแล่นเนื้อ <laughs> เมื่อวานนี้ก็ พากันแปลงเตียงเนาะ พากันแปลงจนอาค่ำแหละ เมื่อวานนี้ ไอ้บุญนำเพิ่นก็ ไปเบิ่งสวนแด่แล้วก็ไปตัดไม้ไปตัดไม้มาแล้วก็หีบพากันมาแปลงเตียงเนาะ มื้อนี้ก็พอดีสาวลีออกมา สาวลีออกมาแล้วเพิ่นบอกว่า ไอ้เข้าหมดแล้วว่าซั่น บ่าวบุญนำก็ไปซอกซื้อข้าวแหละ พากัน เพิ่นว่า พ่อบุญไทยก็ลงมาหั้นว่าซั่นลงมาให้กัน คณะพากันมาซอกข้าวมาหา บ่แม่นบ่แม่นมาซอกเนาะ ต่างบอกให้กันมาหาบ่าวบุญนำและสาวนกหั้นแหละ หาเอาเขาไปส่ง ตอนนี้ไอ้บุญนำเพิ่นก็ ไปซอกเขาอยู่พุ่นแหละ ซอกซื้อเขาบ่ฮู้ว่าสิได้อยู่ซะเพราะว่าอยู่แถวบ้านนี้ก็หมด พอดีอยู่แถวบ้านนี้หมด เพิ่นก็ไปซอกอยู่ พุ่นแหละทางเขตใต้พุ่นแหละ เดี๋ยวเป็นจั่งใดเราไปเบิ่งไปถามสาวลีกัน อีกตึมเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็มาลมสาวลีเนาะลีลีเอาไว้ก็
มาเอา
มามาเอาเขา
อืมเอาเขาคนไทยเว้าผิดกันมันว่ามันซื่อนี้
โอ้
ไตโคมนี้ไปบุญเนี่ย
ลงมาเบิ่งเขาบ่มีแล้วผิดกัน
เออลงมามาเบิ่งเข้าบ่มีเข้าหมดอ้าเนาะที่ตายบ่ได้กินข้าวซ้ำเว้าผิดกันกะหนีไปหุ่นลงมามาด่ามึงนี่บ่มีข้าวมีหยังแหละ
อืมในปานนั้นอยากเอาลูกไปป่าไอ้นำ
แล้วแล้วคนไทยหันบ่ลงมาหรอกไปบอกไอ้บุญนำลงมาซื้อข้าวซื้อของกินซื้อนั่นหันมาปะไว้นี่ค่อยบ่ลอนย่างซ้ำค่อยบอกเราเช้านี้ว่าลอนย่างคิดเบิ่งลอนย่างย่างมามาฮอดอยู่ลุกมาที่เช้าลัดอยู่นี่ย่างมา
แล้ว
แล้วเราคิดเบิ่งโทรโทรก็บ่ติดว่าสิเด้อก็อายไปสิเด้อก็คิดเบิ่งอายอายอยู่บ่กับอีนกอยู่บ่โทรก็บ่ติด
ลี่ อืมโทรบ่ได้เลย
เออโทรก็บ่ได้โอ๊ะย่างมามาฮอดอยู่หั่นสิ่งเบิ่งอันรถรถนั้นมาแล้วคนไทยโอ้ค่อยคิดเบิ่งบ่รอดย่าง
อยู่นี่หาเด้ออยู่นี่หาไอ้นำไปซอกเขา
ไปซอกเขา
อืมไอ้นำไปซอกซื้อเขาแล้วบุญรอดเป็นไสได้บุญรอดเซาไข้แล้ว
เศร้าแล้ว
อืมเซาแล้วเนาะ
อืมเศร้าแล้ว
โอเคเนาะทุกคน
แด้เจ้าบ่อีอีติ๊กหันบ่ได้บอกเอ่อเอื้อยเด้วัดเมื่อหัน
เออ
ยังบ่ได้บอกเอื้อยกับอ้ายหัน
บุญรอดไข้นะบุญรอดไข้เราเอามากวดมานั่นเฮาก็เอาไปกวดอยู่สุขศาลาน้อยตามบ้านเนาะแต่ก็บ่ได้พาไปโรงหมอใหญ่หั้นนะเฮาก็ถ้าเบิ่งอาการของบุญรอดนั้นถ้าว่าบ่เซาบ่อาการบ่ดีขึ้นเฮาก็จะไปโรงหมอใหญ่เนาะมีบางคนคอมเมนต์คลิปของสาวนกว่าใจเย็นแท้คือบ่พาลูกไปโรงหมอเนี่ยเฮาก็ไปกวดมาแล้วเนาะแล้วเฮาก็ได้หาเบิ่งอาการหั้นแหละแพทย์เพิ่นก็จัดยาให้กินถ้าเบิ่งอาการของลูกถ้าว่าบ่ดีเฮาก็จะพาไปโรงหมอแต่ตอนนี้ก็ ดีแล้วทุกคนเสาไข้แล้วสาวติ๊กก็ฮู้ว่าลูกเสาไข้แล้วก็พากันลักหนีเลยบ่าวบุญนำบอกว่าจิไปส่งตอนแลงจิไปส่งเพิ่นก็พาลูกลักหนีแล้วก็คาเวียกหลายอย่างหั้นแหละเนาะ
นี่ก็ลักนี้มามาฮอดเฮือนหัน <laughs> ว่าเอื้อยว่าเจ้ายังบ่ได้ไปสองคนเนาะย่านเป็นหยังอ้ายอีนกกับอ้ายอีน้ำก็บ่เฮ็ดหยัง
<laughs>
ว่าย่านผู้บ่าวผู้บ่าวบักลีไลบ่มีเนาะ
อืมเพิ่นว่าลักหนีย้านผู้บ่าว
ปีนี้อีบุญรอดเช้าแล้วไข้เช้าแล้ว
บุญ บุญรอดเซาแล้ว
อืมย่างแล้ว
แล้วเขาเขาอยู่หุ่นบ่บ่ยังแล้ว
ฮะ
เขาอยู่ป่าหั่นน่ะบ่ยังแล้ว
บ่เขาหมดแล้วเขาเขาหมดปะแล้ว
อืม เสร็จแล้วเนาะเขาหมดแล้วก็นำมาเอาได้เขาแล้วก็หนีจากไอ้นำเนาะ
อืม
บ่อยากเว้านำไอ้นำ
เขาหมดแล้วก็เว้ามาลงมาแล้วมาเว้าผิดกันนำเฮาบ่รอดย่างค่อยโทรก็บ่
บัด บัดเขาหมดแล้วก็อายอายเนาะ บัดยามมีของกินแล้วพากันบ่ฟังความเนาะ
อืม
ลี่ก็คือกันลี่ก็มีข้าวกินแล้วบ่ฟังความไอ้นำพากันบ่ฟังความไอ้นำแล้วก็บัดข้าวหมดแล้วก็มาหาไอ้นำมื้อนี้ไอ้นำเว้าก็ฟังความไอ้นำแด่เด้อ
อยู่หัน
ลิ้นอยู่นี่ฮะอยู่นี่ฮะไอ้นำไปซื้อข้าว
ซื้อเขา
อืมเมื่อวานนี้ไอ้นำก็แปลงเตียง
อืมเป็นเตียง
อ่าเวียกก็แบ่งกันเบิ่งเอาทุกคนเบิดหนึ่งปบไตแล่นเนื้ออยู่ดังนั่นแหละ
บ่มีกินเอามากินก็เอามากินยังจะง่ายไข่เนี่ยกันได้ไข่แก่ขนาดเขาก็จะมาไข่ห่าว
ไข่ไข่เขา
นี่แม่ไก่มันไข่เมื่อเช้าหนู
จักหน่อยกินข้าวจักหน่อยแล้วก็กินข้าวอ่ะ
ยานจูแม่แม่กันง่ายคุณ
มาเพิ่นก็มานอนเล่นอยู่เฮือนพ่อแม่พี่เนาะ ลี่ลี่จะให้มาฮอดมื้อเช้านี่บ่
เออจะให้มาฮอดมื้อเช้านี่
อืมแล้วอันออกออกป้าหุ่นมา
เออ
มามื้อมื้อคืนนี้นอนอยู่บ้านป้าหุ่น
เออป้าคุณน้องลูกตื่นก็มาเช้า
เออ ลุกมาแต่เช้าๆเนาะ
เออลูกมาที่เช้ามา คนไทยกับเมื่อบ้านหุ่นเขาก็ลงมาฮีคือกัน
อ่า จักหน่อยไอ้นำไป ซอกซื้อเขาได้แล้วก็ไอ้นำเอาเขาไปส่งอยู่ป่า
ไปส่งป้า
เออ หาขี่รถซิงไปหอมไอ้นำอ่ะเด้อ
อืมข้าก็ชิงไอ้อุ่นน้ำมันบ่ร้อนยัง
อ่า ก็จะแนวตัวเองก็ยังบ่ร้อนยัง <laughs> ไอ้นำเข้าไปแล้วบ่
เรามาเราคนไทยมาเรา
เหี่ยวเข้าไปเข้ามา
พออีกคิกก็มามาเบิ่งเข้าเข้ามัด เว้าผิดลูกหัน
อืม
ลูกว่าโอ้บ่ร้อนย่างบ่ร้อนลัดแต่เด็กบ่ฮู้ทางไป
บ่หาว่าหากันบัดนี้น่ะ เขาหมดแล้วก็ บอกกันออกมา บอกมาหาเอาหรือโทรหาเอา
อืม โทรเอา โทรน้องอีติ๊กหันก็เงินหมดจนหมด ข่อยแฮบ่มีเบอร์ข่อย
อืม
เบอร์ที่อีน้องอีติ๊กหันเบอร์มีเบอร์เบอร์ไออุ่นนำมี
คือว่าเติมหามื้อนั้นหนึ่ง
อืม
ติ๊กนะ
อืมติ๊ก
เติมบัตรฮะ
อืมเติมบัตร
เติมหามั่งนิดนึงยังหันเบิดแล้ว โอเคแล้วจักหน่อยแล้วก็กินข้าวเนาะ
อืมจักหน่อยก็กินข้าว
เอาโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยว คลิปนี้สาวนกก็จะขออนุญาตปิดคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป เราท้าบ่าวบุญนำเนาะ เฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดีเด้เลย
สบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย